เท่ากัน บีบแล้วครับในตอนนี้อาจจะต้องดิวส์ครับ ดูแล้วนี่ดิวอาจจะนิ้วนานเลยครับ เสิร์ฟมา เซตขึ้นมาให้นิออนนิออนตีบอลโค้งตีเยี่ยมครับนิออน24-23 ตอนนี้ซื้อบล็อกครับต้องซื้อบล็อกแล้ว มาดูครับว่าจะเน้นยังไงครับบล็อกสำคัญมาก นิออนพลังศรีครับเสิร์ฟ เนี่ยครับเสิร์ฟมาที่เข้าหาเซตขึ้นมาสมรักสมรักต้องตีหนีครับหนีบล็อกเอาไว้ก่อนแล้วเป็นโอกาสแล้วครับแล้วทำได้สำเร็จครับ 25-23 ครับต้องเล่นกันต่อนะครับในเซตที่5ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ถือว่าคู่นี้สูสีกันมากทีเดียวครับ ก็เซตที่4นะครับทางเมกเทค ECC ครับเป็นฝ่ายชนะศรีสะเกษไป 25-23 ครับ ได้กันไปทีมละ2เซตนะครับต้องเล่นกันต่อนะครับในเซตที่5เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันกันต่อครับ
รู้ทันก๊าซเรื่องยุ่งๆของก๊าซหุงต้ม ตอนปัญหาเนื่องจากการอุดหนุนราคา การอุดหนุนราคา LPG ในระยะแรกให้กับผู้ใช้ในภาคครัวเรือน ถึงแม้จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ก็ไม่มีปัญหา แต่เมื่อเกิดวิกฤตราคาน้ำมันในปี 2550 ขณะที่ราคาต้นทุน LPG เพิ่มสูงขึ้นตามราคาน้ำมันนั้น มีตัวแปรเกิดขึ้นก็คือ มีรถยนต์เปลี่ยนจากใช้น้ำมัน มาใช้ก๊าซ LPG เพิ่มมากขึ้น และเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา ไม่เพียงเท่านั้น ราคาน้ำมันเตาที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรม ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น จนบางครั้งสูงกว่า LPG ทำให้มีอุตสาหกรรมบางประเภท ปรับเปลี่ยนมาใช้ LPG ที่บรรจุไว้สำหรับขายให้กับผู้บริโภคในครัวเรือนแทนน้ำมันเตา ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระให้กับกองทุนน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีผู้ค้าที่เห็นแก่ตัว ลักลอบนำ LPG ออกนอกประเทศ เนื่องจากราคาในประเทศเพื่อนบ้านสูงกว่าในบ้านเรามาก ประกอบกับเมื่อราคา LPG ถูกควบคุมไว้ต่ำ ไม่คุ้มค่ากับการผลิต โรงกลั่นจึงนำ LPG ที่ได้จากการกลั่นนำกลับไปใช้ในโรงงาน แทนการผลิตออกมาจำหน่าย จึงทำให้ LPG ที่ผลิตได้ไม่เพียงพอแก่ความต้องการ ประเทศต้องนำเข้า LPG ซึ่งเป็นการซื้อมาแพงเพื่อขายถูก ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องนำเงินจากกองทุนน้ำมันมาชดเชยให้ผู้นำเข้า เงินกองทุนน้ำมันเป็นเงินที่เก็บจากผู้ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งหมายความว่าคนเหล่านี้ต้องเป็นผู้จ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้ใช้และผู้นำเข้า LPG ข้างต้น รู้ทันก๊าซ เรื่องของก๊าซไม่มีใครหลอกใคร ความไม่รู้ต่างหากที่หลอกเรา
ไม่มีอยู่ในกติกา แต่อยู่ในหัวใจของนักกีฬาทุกคน มีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
ต้องลุ้นกันนะครับวันนี้ ที่เป็นเซตที่ 5 แล้วครับ แล้วก็ได้กันไปทีมละคะแนน เมกเทค ATCC นะครับจากอยุธยา พบกับ สโมสรจังหวัดศรีสะเกษครับ ทางด้านของกนิกาครับตีใส่บล็อกขึ้นมาเล่นบอลเร็วครับตีสวยมากครับ ขวัญจิรายุทธไกร ศรีสะเกษขึ้นนำ 2-1 ทิพย์พิมลเสิร์ฟครับเซตขึ้นมาให้พรพิมลตีใส่บล็อกมาลูกนี้ยังตามทันนะครับแต่ว่าต้องฟรีบอลครับลูกนี้จะทำได้หรือเปล่า ไหลหลังมาตีใส่บล็อกครับพรพิมล คือรู้ว่าขวัญจิราเนี่ยต้องขึ้นมาบล็อกแน่นอนครับบล็อกในนี่ ถ้าตีใส่ขวัญจิราแล้วมีสิทธิ์เสร็จแน่นอนครับก็ตีใส่บล็อกนอกดีกว่านะครับ2 คะแนนเท่ากันกนิกาทีประโชติเสิร์ฟกนิกา เสิร์ฟบอลลงเร็วมากครับตรงนี้ขึ้นมาตีเยี่ยมมากครับขวัญจิรา3-2 เซตที่5นี่ต้องเล่นกันในเซตสั้นนะครับ15 คะแนน ต้องฟรีบอลอีกแล้วครับคะแนนอย่างนี้ไม่ควรเสียแล้วเขาหลอกตีครับพรทิพย์ตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ตีดีครับ 4-2 แล้วครับ คุณบัณฑิตบรรลือทรัพย์นี่ต้องพยายามกระตุ้น ลูกทีม มากหน่อยนะครับเพราะว่าในเซตนี้สำคัญมากๆ3-4 กันกีฬาเสิร์ฟเสียไปเองครับ นี่ครับ เสิร์ฟแรงมาก อ้าวโอ้โห คือถ้าจะขึ้นก้าวขึ้นไปเป็นทีมชาติในอนาคตแล้วนี่ ต้องแน่นอนมากกว่านี้นะครับ พีรวรรณเนี่ย รูปร่างอะไรให้ได้ทุกอย่างเลยครับ ฝีไม้ลายมือก็มีครับแต่ว่าใจนี่มันยังแกว่งอยู่ เปลี่ยนเอาตลับใจลงมาครับ หมายเลข5ตัวสำรอง ลงมาเสิร์ฟอย่างเดียวครับตัวนี้ต้องเซตมาให้นี่อ่อนนี่อ่อน ต้องเคาะข้ามไปก่อนครับลูกนี้โดนเลยครับแต่ว่ายังรับได้ครับกติกาสิทธิแพทย์ นี่เลยครับ ตามไม่ทันครับ พรพิมลกันบาง ขึ้นมาตีเสร็จก็ต้องลงไปหลังเลยครับแล้วในตอนนี้พอลงหลังแล้วนี่อันตรายครับตัวหน้านี่ โอ้โหมีแต่ตัวเล็กๆนี่เลยครับ ขึ้นมาเนี่ยนะครับบล็อกไม่ทันครับ ขึ้นหันมาเน้นตีตรงกลางแล้วครับเพราะตีหัวเสานี่มีสิทธิ์ติดบล็อก นี่ออนก็รูปร่างไม่สูงครับโสยาก็ไม่สูง พรทิพย์ ไปพลาดเอง ลิศราครับ เสิร์ฟให้ แม็กเทค เซตขึ้นมาไกลหน่อยนะครับตรงนี้ต้องตีบอลโค้งครับ ครับจะทำได้หรือเปล่าทำได้เยี่ยมมากครับกนิกาทีประโชติ สูงประมาณ100เกือบ170นะครับกนิกาทีประโชติเนี่ย ดังนั้นจะเสียเปรียบพวกรูปร่างของสูงนะครับ ที่เล่นแนวหน้าครับยังรับได้ครับพอไม่มนลูกนี้ นี่ครับฉลาดมากครับนี่ออนพลังศรี คือขึ้นมานี่เคาะใส่มือนะครับคือเคาะใส่มือคู่ต่อสู้ที่คู่ต่อสู้นั้นกำลังขึ้นมาบล็อกพอดี7-6 อลิสราเสิร์ฟต่อครับลูกนี้ไหลหลังขึ้นมาตีใส่บล็อกเลยครับ สุนิสาศรีนวล7คะแนนเท่ากันโอ้โหสูสีมากครับท่านผู้ชม <laughs> คู่นี้เนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าจะออกมาจะเป็นยังไงยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับในเซตนี้เนี่ย สุนิสาศรีนวลเสิร์ฟครับ ลูกนี้อ้าวถูกมา ต้องฟรีบอลไปก่อนครับ พรพิมลกันบางอ้าวต้องฟรีบอลคืนมาเหมือนกันครับแล้วต้องทำไม่ได้ครับพรพิมลตีใส่บล็อกแต่ว่าบล็อกยังทำได้ดีและโดนบอลเร็วเลยครับ นี่ครับประสบการณ์ของ ขวัญกีฬายุทธไกรนะครับ เล่นกันครบ8คะแนนก็จะต้องเปลี่ยนแดน โอ้โหนี่กดดันลุ้นกันตัวโก่งเลยครับ ไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนกันแน่ ทีมชนะของคู่นี้จะได้อันดับ3นะครับ ส่วนทีมแพ้ก็แม่ไม่ได้อะไรเลยครับ เหรียญรางวัลก็ไม่ได้ เอาละครับเซตขึ้นมาตีใส่บล็อกมาลูกนี้แต่ว่ายังรับไม่ได้ครับสำลักทรงภูเขียวสำลักตีบอลโค้งไปก่อน เซตมาให้ตีเยี่ยมมากครับมา เป็นคะแนนนะครับ คุณนิรันดร์บอกว่าลูกนี้ออก <laughs> แต่ว่าเด็กบอกว่าชี้ลงครับ <laughs> 8คะแนนเท่ากันเซตที่5ครับ สลับใจครับลูกนี้รับบอลแรกไม่ดีแต่ว่ายังได้ครับ เซตขึ้นมาสมรักตีไม่ถนัดเท่าไหร่โดนเลยครับโอ้โห โสรยาครับ โสรยาฉลาดมากลูกนี้ แม่พอสมรักพลาดแล้วโสรยานั้นฉวยโอกาสทันทีเลยครับ ตัวเซตนะครับเนี่ยครับ9-8 ATCC นำอยู่ตลับใจเป็นรับลูกแล้วโดนตีครับแต่ว่าบล็อกไว้ได้ยังได้ครับเซตขึ้นมาอ้าว เบิ้ลบอลอีกครับ โอ้โหน่าเสียดายครับคือ จริงๆคะแนนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนี่ยครับไปเล่นยังไงครับ วีรวรรณ under ยังดีกว่าครับ ตีสวยล้นออกมาตรงนี้รับไม่ดีเท่าไหร่ครับพรทิพย์สารตรง 10-9 ต้องการอีก5คะแนนครับเมกแท็ก จะได้อันดับ3ครับ แต่ว่าศรีสะเกษตามหลังอยู่เพียงแค่คะแนนเดียว โสรยาเสิร์ฟ โสรยาเสิร์ฟเสียโอ้โหน่าเสียดายครับ10คะแนนเท่ากัน ทิพย์พิมลครับ ทิพย์พิมลจะเสิร์ฟทิพย์พิมลเสิร์ฟมาบอลแรกโอเคครับเข้ามาตีใส่มาแต่ว่าสมรักยังรับเอาไว้ได้ ให้ปัทมาตีใส่บล็อกครับ เซตมาครับสรยาให้ไหลหลังมาตีบอลโค้งมา ตีดีนะครับกานิกายังติดครับ เซตต่อมาอีกครั้งหนึ่งให้กานิกาเคาะข้ามมาก่อนครับสมรักยังรับไม่ได้ปัทมาขึ้นมาหยอดครับสรยาพุ่งมารับแล้วก็ตีข้ามมาโอ้ แม่ลูกนี้ ไปติดอารีพรหมจันยานะครับ พยายามจะพุ่งเข้าไปช่วย 11-10 ครับ โอ้โหอารีก็พยายามจะช่วยเพื่อนครับ โอ้โหครับ มาดูอย่างนี้แล้วเนี่ย เชื่อว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ Volleyball ไทยลีกนั้น น่าจะลุ้นกันสนุกเลยนะครับเพราะว่า นี่นะครับทีมใกล้เคียงกันมากครับและยิ่งพวกลุ้นอยู่ท้ายตารางพวกหนีตกชั้นนี่สนุกแน่นอนครับ กนิกาทีปโชติครับจะเสิร์ฟกนิกาเสิร์ฟมาเล่นเร็วเลยครับลูกนี้แต่ว่าไม่ถนัดเท่าไหร่ครับสรยายังมาเข้ามารับขึ้นมาตีใส่บล็อกครับยังได้ครับสรยาได้ช่วยได้เยอะเลยขึ้นมาตีใส่บล็อกโอ้โหลูกนี้ สาวหล่อซะด้วยครับไปตีใส่พรทิพย์ครับพรทิพย์รับบล็อกเยี่ยมมาก 11 เท่ากัน
ทีมเมกเทคขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
เมกเทค ATCC ต้องขอเวลานอกเลยครับ ลูกเมื่อสักครู่เนี่ยทางวิรวันถ้าเกิดว่าตีเอาทัสครับคือตีเอาตัวบล็อกด้านนอกแล้วเนี่ยจะมีโอกาสได้คะแนนมากกว่า ตีเฉียดก็พอเลยครับ11 เท่ากันครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ เซตที่ 5 นะครับ ขวัญกีฬายุทธไกรครับเสิร์ฟออกไป วันนี้ตัวความหวังกลายเป็นตัวแม่อาจจะทำลายความหวังของเพื่อนก็ได้ครับขวัญกีฬาเนี่ยโอ้โห มีนัก Volleyball หลายคนฝีมือดีนะครับแต่ว่าพอถึงจังหวะที่ต้องบีบจริงๆแล้วไม่ได้ครับ ขึ้นมาทิพย์เอาบอลข้ามมาครับปัทมาเอาเลยครับมีโอกาสแล้วจะทำได้หรือเปล่าพรพิมลหยอดมาติดครับแล้วก็ไม่ทันครับยังข้ามไม่ได้ครับ ทิพย์พิมลครับเอาข้ามไม่ได้เซตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วขึ้นมาตีแรงใส่บล็อกมายังติดทิพย์พิมลครับ เซตขึ้นมาปัทมาต้องฟรีบอลข้ามมาแล้ว โดนเลยครับลูกนี้ใส่โอ้โห น่าเสียดายครับนี่ออนตีล้นออกหลังไปเองครับ12 เท่ากัน โอ้โหวันนี้มันจริงๆครับ ให้นี่ครับตีใส่เลยครับพรพิมลกันบาง 13-12 ครับโอ้โหวันนี้ จะออกยังไงดีครับ โอ้ แล้วคะแนนนี้เนี่ยจะเป็นเมกเทคเสิร์ฟครับพรพิมลกันบางจะเสิร์ฟ พรพิมล เสิร์ฟลูกนี้แล้ว เล่นบอลเร็วมาต้องทิปข้ามมาก่อนครับหัวเสาให้สมรักตีครับตรงนี้ตีล้นออกมาครับ อีกครั้งหนึ่งเซตขึ้นมาสมรักตีอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกครับยังรับไม่ได้เอาเข้ามาครับ ขึ้นมาตีพรทิพย์ติดรูดบล็อกมา13 เท่ากันครับ โอ้โหนี่ ว่า คือผู้ชนะนี่สมควรชนะอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่าจิตใจต้องแข็งแกร่งจริงๆครับ พรทิพย์เสิร์ฟมาลูกนี้เซตคืนมาให้นิออนตีมาแต่ว่าขวัญจิรายังรับเอาไว้ได้แล้วสวนกลับมายังได้ครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วตีเลยครับแก้ตัวได้สำเร็จครับ นิออนพนรังสี 14-13 ครับโอ้โหเป็น match point ครับ ขอเวลานอกเลยครับในตอนนี้ ดูนะครับ <laughs> เครียดเลยครับ ก่อนหน้านี้นี่ ในเซตที่3นี่ไม่เครียดนะครับนั่งยิ้มกันสบายครับแต่ว่าพอมาเนี่ยเซตที่5ในตอนนี้เครียดหนักเลยครับ ศรีสะเกษ มาดูนะครับว่าจะเสิร์ฟยังไงดีครับอลิสลาครับจะเสิร์ฟอลิสลาต้องเสิร์ฟ สั้นครับอาจจะต้องเสิร์ฟสั้น เนี่ยครับเสิร์ฟใส่ตัวรับอิสระ แล้วก็หาเอาบล็อกเอาครับแล้วโอ้โหตีดีจริงๆครับสมรักตีเยี่ยมมากครับ แฟนกรี๊ดเลยครับสมรักทรงภูเขียวตีลูกนี้ โอ้โหดูครับ ตียากมากครับลูกนี้ไกลเน็ตด้วยครับ บอลแรกก็ไม่ดีครับบอลเซตก็ลำบากครับอันต้อง under ไป14เท่ากันต้องดิวครับ เสิร์ฟมาแล้วครับเซตขึ้นมาให้ออนตีเอาทัสตรงนี้ไม่ทันครับ 15-14เอาละครับคะแนนบีบหัวใจมาแล้วครับในตอนนี้ จะเสิร์ฟใครครับ จะเสิร์ฟใส่ใครดี เสิร์ฟเนี่ยครับเสิร์ฟสั้นดีกว่าครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับขึ้นมารับตีแล้วก็ตีดีมากครับสมรัก 15 เท่ากัน คุณฮิรันตัดสินใจถูกต้องนะครับที่เปลี่ยนอปัตมาออกมานะครับในจังหวะที่ทีมนั้นจะต้องมาเล่นบอลแรกนะครับ บอลรับนี่สำคัญที่สุด ขึ้นมาตีใส่มาเอาครับรับไว้ได้แล้วตอนนี้ ขึ้นมาตีอ้าวครับรูดมาครับ ขวัญจิลาตีดีครับ ตอนนี้ความกดดัน โยนไปอยู่ที่ทางเมกเทค ATCC ครับต้องขอเวลานอกเหมือนกันครับ ตามหลังอยู่ 15-16 ครับเมกเทค ATCC ศรีสะเกษนำอยู่นะครับ 16-15 ครับ สมรักสุงภูเขียวจะเสิร์ฟ สมรักทำ2คะแนนสำคัญมากๆเลยครับให้กับทีมครับมาดูครับสมรักจะเสิร์ฟไง เสิร์ฟบอลแรกไม่ดีลูกนี้ตีใส่เลยครับเอาครับมีโอกาสแล้วในตอนนี้ ขวัญจิลาตีใส่บล็อกแต่ว่าบล็อกโดนอยู่แล้วครับ16 เท่ากันครับยังปิดไม่ได้ครับ <laughs> ดูครับขึ้นมาตีแล้วโอ้โหบล็อกรออยู่เลยครับ กนิกาทีประโชตินะครับบล็อกดีมากสรยาเสิร์ฟครับลูกนี้ มาดูครับลูกนี้ขึ้นมาตีแต่ว่า 17-16 ครับ ศรีสะเกษกลับมานำอีกครั้งหนึ่ง ทิพย์พิมล ตัวเซตนะครับ จะเสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกไม่ดีต้องทิปข้าไปก่อนครับแล้วก็มาไปถูกมือครับของ ขวัญกีฬาเลยครับบอลออกกติกาฉลาดครับจังหวะที่ขึ้นไปแล้วนี่ครับ under ขึ้นมาแล้วจิ้มบอลมาเลยครับ เสิร์ฟมาบอลแรกโอเคครับลูกนี้ขึ้นมาทิปข้ามมาหรือยังรอเอาไว้ได้เอาไว้ได้ครับลูกนี้ยังเล่นต่อได้นะครับลูกนี้ ขึ้นมาตีอีกครั้งหนึ่งได้ครับ 18-17 ครับโอ้โห เนี่ยครับเรียกกัปตันทีมไปแล้วนะครับ กัปตันทีม คะแนนนี้ต้องชมสรยาเลยนะครับที่มาช่วยได้เยอะ แต่ว่าอย่างว่าเลยครับบอลมันแก้มาตลอด เซตขึ้นมาตีใส่บล็อกลงครับยังผลักข้ามมาครับพิรบันยังได้ครับ under ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ขวัญมนตีใส่ครับเอาครับมีโอกาสทิปข้ามมาเซตมาเองครับให้นิรบันตีบล็อกโอเคครับ ศรีสะเกษชนะไปครับ19-17ครับโอ้โห โอ้โหเหลือเชื่อมากครับเกมนี้นี่เล่นกันสนุกมากครับ เซตที่5ก่อนที่ศรีสะเกษเป็นฝ่ายชนะไป3-2
ผลการแข่งขัน
เซตครับคว้าอันดับ 3ไปครอง
ทีมสโมสรจังหวัดศรีสะเกษชนะทีมสโมสรเนคเทค ATCC ด้วยคะแนน 19-17 สรุปผลการแข่งขัน ทีมสโมสรจังหวัดศรีสะเกษชนะทีมสโมสรเนคเทค ATCC ด้วยสกอร์ 3-2
ก็สรุปผลนะครับ ศรีสะเกษชนะไป3-2 เซตนะครับ23-25 25-20นะครับ25-15 23-25นะครับแล้วก็19-17นะครับ